สวัสดีค่ะ จินจากฝ่ายการตลาดค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับข้อมูลที่จินจะนำมาฝากในวันนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอวัยวะส่วนที่ สามสิบสาม ของมนุษย์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ นั่นก็คือหน้ากากอนามัยนั่นเองค่ะ ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เราต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ไหนจะมลภาวะฝุ่นควันและ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ การใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยจึงเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายและรับเชื้อโรคเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจของเรานั่นเองค่ะ และวันนี้ค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกับ Atomy PTFE Membrane Mask หน้ากากอนามัยที่สามารถป้องกันฝุ่นละออง พร้อมมอบความสะดวกสบายแก่ผู้ใช้งานค่ะ ซึ่งจะเป็นการพัฒนาต่อยอดมาจาก Atomy Anti Pollution Mask นะคะ อันนี้นั่นเอง Atomy PTFE Membrane Mask ผลิตจาก Non-Woven Fabric นะคะ ซึ่งก็คือวัสดุใยสังเคราะห์ที่ไม่ผ่านการถักทอ และในส่วนของชั้นกรองค่ะ เราผลิตจากเยื่อ พี ที เอฟ อี นะคะ ในหนึ่งกล่องเนี่ยจะบรรจุทั้งหมด สิบห้า ชิ้นด้วยกันค่ะ ในหน้ากากอนามัย หนึ่ง แผ่นนะคะ จะประกอบไปด้วย ห้า ชั้นเหมือนเดิมค่ะ ที่เพิ่มเติมก็คือ หนึ่ง ค่ะ เราอัปเกรดเยื่อ พี ที เอฟ อี ในหน้ากากรุ่นใหม่นี้นะคะ ให้มีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะเยื่อ พี ที เอฟ อี นะคะ สามารถใช้เป็นแผ่นกรองละอองต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พอบนเนื้อเยื่อของเขาเนี่ยจะประกอบไปด้วยรูเล็กๆ ขนาดเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดห้า ไมครอนเท่านั้นค่ะ ประสิทธิภาพในการกรองของเขานะคะ จะเท่ากับแผ่นกรองอากาศ เฮปา หรือ High Efficiency Particulate Air Filter ที่จัดว่าเป็นแผ่นกรองอากาศคุณภาพสูงค่ะสามารถกันน้ำได้จะล้างทำความสะอาดก็ง่าย แห้งไว หายใจสะดวก ใส่แล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนมีแผ่นกรองอากาศมาพกพาติดตัวอยู่ตลอดเวลาเลยละค่ะ นอกจากชั้นกรองที่มีคุณภาพแล้วนะคะ Atomy PTFE Membrane Mask ค่ะ ยังมีการอัปเดตดีไซน์นะคะ โดยบริเวณหูของเขาค่ะ จะผลิตจากวัสดุใยสังเคราะห์ชนิดเดียวกันกับขอบผ้าอ้อมเด็กที่สามารถยืดหยุ่นได้ดีค่ะ อ่อนโยนต่อผิวนะคะ มีปุ่ม Ear Pillow ช่วยลดการกดทับบริเวณหลังหูค่ะ ด้านข้างเนี่ยมีลักษณะเป็นตัว C นะคะ เพิ่มความกระชับค่ะ สำหรับดีไซน์ด้านหน้าค่ะ จะมีลักษณะเป็น Wing Shape นะคะ ที่เพิ่มความแนบสนิทให้กับใบหน้าผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดีค่ะ Atomy PTFE Membrane Mask ค่ะ มีมาให้เลือกถึง สอง ขนาดด้วยกันทั้งไซส์ M และไซส์ L ตามที่ขึ้นอยู่ด้านข้างนี้เลยนะคะและวันนี้ค่ะ จินมีวิธีเลือกหน้ากากมาฝากทุกท่านด้วย ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วของเราเท่านั้นค่ะ เราจะใช้ปลายนิ้วนะคะในการวัดจากบริเวณคางถึงกลางจมูกค่ะ เพื่อวัดความยาวของขนาดหน้าเรานะคะ และเราจะใช้บริเวณหูถึงจมูกตรงกลางตรงนี้นะคะ เพื่อวัดความกว้างของบริเวณหน้าเราค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะสามารถเลือกขนาดของหน้ากากให้เหมาะสมกับใบหน้าของเราได้แล้วค่ะ และหากใครกลัวสับสนนะคะ ว่ากำลังใส่ไซส์ไหนอยู่ ก็สามารถเช็คได้ที่ด้านซ้ายล่างของหน้ากากได้เลยค่ะ สำหรับรายละเอียดราคาและวันจำหน่ายอย่างเป็นทางการ สามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท atomy ดอท คอม สแลช ที เอช ตรงนี้เลยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพให้แข็งแรง รักษาความสะอาด สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย